ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ ผมทนายอั๋น บุรีรัมย์นะครับ วันนี้เดินทางมายื่นหนังสือต่อเลขาธิการกกต.เป็นประเด็นกรณีของการเลือกตั้งนายกอบจ.ราชบุรีเพิ่งจะทราบผลการลงคะแนนเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ซึ่งการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเป็นที่กล่าวขานหลายมิติ แต่ทำนองที่เกี่ยวข้องกับกกต.ก็คือการเลือกตั้งดังกล่าวอาจจะไม่สุจริตเที่ยงธรรม มีการใช้กลไกผู้นำหมู่บ้าน ซึ่งนำโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านและบรรดาอสม.เป็นฐานคะแนนเป็นคนกระจายทรัพย์สินเป็นตัวกระจายผลประโยชน์นะครับ หรือที่เรียกกันว่าเป็นหัวคะแนน เป็นคนนำเงินไปแจกจ่ายให้กับบรรดาชาวบ้านนะครับ เรื่องเหล่านี้พิสูจน์ทราบ เป็นที่รู้กันในวงกว้างในสื่อสังคมออนไลน์ แต่ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกไม่รู้ไม่เห็นอย่างนั้นเชียวหรือนะครับ มีพี่น้องประชาชนนะครับ ส่งเรื่องมาให้ผมเนี่ยครับผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ พากันคอมเมนต์กันใหญ่เลยนะครับ บอกบ้านผมแจกแล้วแจกแล้วนะครับบอกว่าได้200บ้าง300บ้างนะครับ มีรูปภาพนะครับ เอาเงินใส่ซองแล้วถ่ายไว้ แล้วส่งมายังข้อความส่วนตัวของผมคำถามก็คือว่าประธานกกต.ไม่รู้ไม่ทราบไม่เห็น เลขาธิการไม่รู้ไม่ทราบไม่เห็น ก็ไม่เป็นไรครับ ความจริงแล้วผมมีความในใจจะต้องเปิดเผยว่า ความจริงผมอยากให้กกต.รับรองวันนี้พรุ่งนี้เสียด้วยซ้ำไป ประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรมเนี่ยนะฮะประเด็นเรื่องของการโกงการเลือกตั้งในวิธีการโดยการแจกเงินในรูปแบบต่างๆนั้น ผมเชื่อว่าเจ้าของผู้เสียหายก็คือพรรคประชาชนนะครับ คุณวุ้นนะครับ คนที่ลงในนามพรรคประชาชนลงนายกอบจ.ราชบุรีเนี่ยเขาก็คงรวบรวมหลักฐานมาว่ากันในส่วนนั้น แต่ลำพังส่วนตัวผมอยากให้ประกาศวันนี้พรุ่งนี้ครับเพราะอะไรครับ เพราะผมเชื่อว่าต่อให้ประกาศไปก็คงจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ เอาเป็นว่านะครับเราทราบกันดีใช่ไหมครับว่ามันมีบันทึกของสำนักงานกฤษฎีกาเรื่องการหยุดปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต 2561 หมายความว่ากระทรวงมหาดไทยทำหนังสือไปหากฤษฎีกาถามว่าถ้า ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย นะครับมีเรื่องราวร้องเรียนไปยังปปช.และปปช.สั่งให้เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่กระทรวงมหาดไทยจะเอายังไงในฐานะคนที่กำกับดูแล นะครับเขาหนังสือตอบกลับมาว่าถ้านะครับกรณีอยู่ที่ ศาลอาญาทุจริตหมายความว่าศาลประทับรับฟ้องโดยปปช.ส่งเรื่องเป็นพนักงานสอบสวนส่งเรื่องไปให้อัยการ อัยการประทับรับฟ้อง จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับด้วยคำสั่งของกฤษฎีกาด้วยคำสั่งของกระทรวงมหาดไทย ลายของนายกอบจ.ป้ายแดงราชบุรีครับ ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่ง ประทับรับฟ้องเมื่อ 24 เมษายน 2567 เดี๋ยวรายละเอียดผมว่ากันที่กระทรวงมหาดไทยดีกว่าแต่วันนี้เอาแหละนะครับผมก็ เอาเอกสารเบื้องต้นที่ผมมีมาให้ท่านประธาน กกต.และเลขาได้ดูหน่อยครับท่านบอกไม่มีการซื้อเสียงท่านบอกการเลือกตั้งสุจริตเที่ยงธรรมมากนะครับ ผมให้ดูอะไรอีกอย่างนะครับ การนับคะแนนเนี่ยนะครับ ในหน่วยเลือกตั้ง บางหน่วยเนี่ยนะครับ เราดูด้วยสายตา จะเห็นว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยนะฮะพรรคประชาชนเนี่ยมีคะแนนนำอยู่2คะแนน แต่เผอิญว่านะครับไปลงให้เบอร์2ชนะไป4แต้ม4คะแนน นะครับผมมีทางออกให้กกต.แบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น นะครับให้เลือกตั้งใหม่ให้ใบเหลืองแล้วทำเหมือนที่ปทุมธานี รายของปทุมธานีรายของลุงชาญหนักกว่านี้ครับอันนั้นแค่ปปช.ชี้มูลครับ รายนี้ ศาลอาญา ทุจริต ประทับรับฟ้องเรียบร้อยเดี๋ยวว่ากันช็อตใหม่ครับ ขอบคุณครับ
หลักฐานที่เอามาวันนี้ที่แบบเห็นชัดเจนเลยว่ามันมีการซื้อเสียงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมาให้หลักฐานชัดขนาดนั้น
ก็เป็นประชาชนเขาบอกว่าเขาได้เงิน จาก ผู้สมัครเบอร์หนึ่ง นะครับได้200บ้าง300บ้างส่วนใหญ่ได้200ส่งมาให้ผม ส่วนกกต.จะไปนำพิสูจน์ด้วยการ ไปเอารายชื่อแล้วไปสืบนะครับมันก็คงไม่ใช่เรื่องยากอะไรแต่ครั้นผมจะเอาผู้ที่ให้ข้อมูลผมมาแสดงตัวตรงนี้ก็คงไม่ใช่
แค่เป็นการกล่าวอ้างในตัวหนังสือบอกเราผ่านช่องทางออนไลน์มาเฉย
ถูกต้องถูกต้อง
ๆในฐานะทนายไอ้หลักฐานตรงนี้มันแน่นหนาพอที่จะเอาผิดหรือว่า หลักฐานใช้ในการตรวจสอบได้มากน้อยแค่ไหน
ถ้าปล่อยผ่านก็ปล่อยผ่านแต่นี่คือหลักฐานชิ้นดีนะครับที่กกต.จะไปตามต่อว่าไอ้นายกนี่ที่ส่งข้อมูลให้ผมแล้วเอาเขามาสอบ มันก็จบครับเขาอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นอาจจะมีคลิปอะไรต่างๆนะครับอาจจะมีกล้องวงจรปิดตอนนี้มีตามบ้านเลยนะครับก็ไปตามต่อแล้วคนนั้นก็บอกว่าผมได้เงินจากเขาถ่ายรูปไว้ในตอนนั้นคนที่เอามาให้ซึ่งเป็นบรรดาหัวคะแนนเนี่ยซึ่งเป็นบรรดาผู้นำชุมชนเนี่ยที่เป็นหัวคะแนนให้เขาเนี่ยเอาเงินมาให้นะครับแค่นี้มันก็จบแล้วแต่ความจริงอย่างที่ผมได้เรียนไปเนี่ยนะครับว่าหลักฐานมันมีเยอะมากมันมีกล้องวงจรปิดที่บ้านเขามีผู้นำชุมชนเอาเงินมาให้เขาเห็นกันในลักษณะตอนที่เอามาให้ก็มีครับ นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับผมเองไม่อยากเป็นเจ้าภาพประเด็นนี้ผมเชื่อว่าพรรคประชาชนตอนนี้นะครับมีคลิปมากกว่าเป็นสิบสิบคลิปแล้วครับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ปล่อยให้เขาดำเนินการดีกว่าซึ่งผมเชื่อว่าเขาคงจะมาดำเนินการในส่วนนี้แต่ผมเนี่ยนะครับในนามผมเนี่ยต่อให้ประกาศรับรองไป เขาก็ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่หรอก นะครับผมมีหลักฐานตรงนั้นไง
คนที่พูดนี่เขาได้เอาหลักฐานที่ไหน คนที่บอกว่าได้รับเงิน
มีแล้วครับส่งข้อความแชทส่งอะไรมาให้ผมเยอะแยะเลย
ที่บอกว่ามี ที่ วงจรปิด
อ๋อมีครับมี นะครับความจริง ผมไม่รู้นะครับว่าพี่น้องประชาชนทราบกันแค่ไหนอย่างไรหรือว่าผมเป็นคนที่ ตั้งเป็นประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาพี่น้องประชาชนส่งให้ผมเยอะแยะเลยผมก็เข้าใจว่าในสื่อสังคมออนไลน์มันจะแพร่กระจายกันไปแล้วนะครับแต่ผมเนี่ยเห็นเลยครับเห็นมีอยู่ประมาณ 2-3 คลิปนะครับที่บ้านเขาเองเหตุเกิดที่บ้านเขานะครับเป็นกล้องวงจรปิดที่บ้าน เห็นคนเอาเงินมาแจกเห็นนะครับผมเห็นแล้ว
ส่วนใหญ่คนที่แจ้งเบาะแสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนในสื่อสังคมออนไลน์อย่างเงี้ยแบบพาตัวมาให้ข้อมูลหรืออะไรอย่างเงี้ยยากไหมคะ
ผมเชื่อว่านะครับถ้าถึงจุดที่เขาจะต้องมาเขาก็คงจะมาเพราะผมเชื่อว่า สมัยใหม่ครับบ้านคนเราเนี่ยติดกล้องวงจรปิดกันเยอะเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้น่าจะมีเยอะครับผมเชื่อว่าถ้ากกต.นะครับถ้ากกต.จะเอา เรื่องการซื้อเสียงเป็นสาระสำคัญโดยจะไม่ทำหน้าที่เป็นทนายความแก้ต่างให้กับคนที่ได้เนี่ยนะครับทำแบบตรงไปตรงมาฉับพลันเร็วเร่งด่วนเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคงจะมากันเยอะนะครับ เพราะคนที่กล้านำข้อมูลมาให้เขาก็คงไม่เลือกคนที่เอาเงินให้หรอกครับ
วันนี้ที่เดินทางมาเนี่ยก็เดินทางมาในฐานะคนที่มีได้รับข้อมูลแล้วก็เอามายื่นเพิ่มเติมแต่ว่าไม่ได้ ตัวหลักในการจะเดินเรื่อง
เราไม่ได้เป็นผู้มีสิทธิ์ ลงคะแนนนายกอบจ.เราเอาหลักฐานมาให้ นะครับตามที่ประธานกกต.บอกไม่มีการซื้อเสียงเลยเราบอกเนี่ยมันมีเยอะแยะเลยนะครับในสื่อสังคมออนไลน์ก็ว่ากันไปส่วนตัวของเราเนี่ยเขาก็มองว่าเราเป็นทนายความให้กับพรรคประชาชนไปแล้วพรรคส้มไปแล้วนะครับเขาก็เชื่อใจในส่วนนั้นก็ส่งหลักฐานมาให้เราเราเอามาให้ดูในเบื้องต้นแต่อย่างที่บอกไงครับว่าเอาพูดตรงๆก็คือว่า ผมเองเนี่ยนะครับไม่ได้เชื่อน้ำหน้ากกต.ว่าจะ ยุติเรื่องนี้โดยการ ให้ใบส้มใบแดงด้วยการเลือกตั้งใหม่ถึงแม้อาจจะมีหลักฐานที่มันเป็นประจักษ์ที่มันชัดเจน ผมนะครับตั้งมั่นกับแผน2แผนสำรองนั่นก็คือที่กระทรวงมหาดไทยที่สำนักงานอัยการสูงสุดมากกว่าครับส่วนหลักฐานผมยืนยันตรงนี้ว่าพรรคประชาชนน่าจะมีเยอะมากขนาดผมยังมีเยอะ ครับ